ครับกับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ผู้ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาชม ตอนนี้ผมเข้ามาที่ในวัดพระอาจารย์นิรนามนะครับวันนี้ ท่านได้บอกไว้แล้วว่า จะให้อยู่แต่ไม่ไม่ใช่วันนี้ ว่าจะได้วันที่หก เจ็ดแปดขอพิจารณาดูหวยว่าจะมันจะเน้นตัวไหนเพิ่นว่า พระอาจารย์ว่าอย่างนั้นจะเน้นตัวไหนเจ็ดแปดเก้าวันที่เก้าถึงจะปล่อยนะครับ วันที่เก้าถึงจะปล่อยให้พี่น้องทุกคน และ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่อยู่ทางบ้านอยู่เมืองนอกเมืองไทยก็ตาม ไม่ต้องมา ให้เหนื่อยให้อยู่นู่นเนี่ยรอช่องพงพารวย จะพูดให้ฟังจะเอาตัวเลขลงให้ช่องให้ดูพร้อมกัน นะครับงวดวันที่สิบหก ต่อไปเนี้ยงวดที่จะถึงเนี้ย วันนี้ผมได้ไป ไปที่วัดพระอาจารย์มาแล้วครับ อขอให้พี่น้อง ของ พี่น้องทุกคนที่รอฟังรอคอยให้อดใจรอก่อนนะครับ วันที่เก้าคือได้แน่นอนครับผมให้สัญญา ว่าพงพารวยจะตามให้ได้เพราะว่าพระอาจารย์รับปากแล้วว่าให้วันที่เก้าจะให้ เอาว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฟังอยู่ในคลิปนะครับ ที่คุยกับอาจารย์ว่าไง อยู่ในวัดตอนนี้คุยกันแล้วแล้วให้ดูในนี้นะครับ คนที่ยังไม่เข้าใจก็ดูในนี้หรือว่ากด กระดิ่งแจ้งเตือนมา กดติดตามมาเผื่อคลิปมาใหม่ๆเด็ดๆจะได้รู้จักจะได้รู้เรื่องว่ามีคลิปใหม่มาจะได้เด็ดเลขเด็ดมา ให้กดติดตามด้วยนะครับ ว่าเลขพระอาจารย์นี่ให้แน่นอน พระอาจารย์นิรนามให้แน่นอนให้แน่นอน คือผมจะไปติดตามมาให้ได้ นะครับ ให้รอให้รอก่อนวันที่เก้า จะบอกว่าวันที่เก้าเขาจะให้ ให้ ให้ตัวเด็ดตัวดีจะวันวันที่เก้าถึงจะปล่อยเขาว่างั้น ฟังไปฟังไปในคลิปนะครับฟังไปก่อนนี่แหละฟังดูในนี้ศึกษาไปฟังไป เขาว่าไงพระอาจารย์เขาจะว่าไง นะครับ
ครับ
โอ้ปู่ปู่เพิ่น
ครับ
มาบอก
ผู้เพิ่นบอกฮอดเวลาว่าสิมายามใด
มื้อเช้านี่ก็ท่ายากเลยบ่ได้มาเช้านะ
แม่น
มอม ก็เลยมาบ่ายนี่แหละ เนาะบ่ายก็ได้
ครับแม่นแม่น
ให้ได้บุญได้ท่านคือเก่าล่ะผู้
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่ายก็บ่เป็นหยังเฮามา
อ่า
ตอนไหนก็ได้พ่อ
ครับ
แต่อย่ามาตอนดึก <laughs> ลูกจำวัดตัว
อ่า
ควรย่ำนอนนะควรย่ำนอน
ตอนดึกนี่บ่ไหวแล้วเนาะ
มันเดี๋ยวจะเข้ามาดิติ
<laughs> บ่
เอาผ้าผ้ามอบตัว
อืม
ครับครับแม่นต้องครับ
อาวุโส อืมเอามอบเงินมอบทอง
เด้อพอเลยสาธุสาธุขอให้มีโชคมีชัยเด้อ เอฟ ซี และแอดมินทั้งหลายที่ได้ร่วมกันถวายร่วมสร้างนำ เอ่อ เอ่อมอมเนาะ
ครับน้ำมอมซะ
นำวัดแห่งนี้เนาะขอให้เจริญเจริญการเงินไหลมาเทมาคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาเด้อการ งานธุรกิจทุกอย่างไงมีแนวของแนวค่าไปไสมาไสไงคนนิยมสมพรเนาะสาธุสาธุ
สาธุ
เอารับพรพอรับพรฝากไปทาง เรียกว่าเอื้อนว่าอะไรก็ เอฟ ซี บ่
เอฟ ซี
เอฟ ซี
เอฟ ซี ผู้บ่ได้มา
ซีเอฟก็ได้ครับ
ซีเอฟ
ครับก็มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทั้งหลายทั้งมวล
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ เออพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
ที่ทั้งหลายก็ได้
รับบุญรับกุศล
เงินไหลมาเทมา
ทำบุญทำทานน้ำเพิ่น
ตัวดีๆก็ที่จะพากันเอาให้เป็นเนาะถ้าเอาว่าเป็นก็ดังก็อย่างว่าแหละเนาะ
ครับ
ทั้งๆที่เพื่อนก็ให้มาดีๆเนาะพอเนาะแต่เอาเป็นนี่ไว้ฮะ จังไดล่ะต้องมีกลแน่จังน้อยกลนี่หมายถึงว่า จังไดล่ะ
ซับคาหลอก
แม่น ว่าต้องลูกซื้อลูกก็ได้ประมาณนี้นะแต่ให้ไปซื้อแบบอื่น
แจ้งได้ก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่ให้พลาด
ให้พากันซื้อได้ก็ตัวดีก็ได้ แล้วเลขก็สิบ่ดังบ่อั้น
หลวงพ่อบ้านย่างบ้าน ซุ้มเสาเพิ่นให้มาสั่นก็แล้วนั่นตัว มั่วจากซื้อเพิ่นเพิ่นให้มาแต่ทางนั้นอื่นเพิ่นว่าเรื่องตัว
งวดแรกครับ
ไม่ว่าเป็นงวดแรกเลย หลายงวดเลย
มาเอางวดแรก
โอ้โหมาเอาอยู่นี่งวดแรก
งวดแรก
อืม
งวดแรกงวดแรก
งวดแรก
แต่ว่าหลายหลายงวดเลยล่ะ
เอาเองนะครับเด้อ
มันสิยากมันดีแต่ที่
แต่ว่าผู้คนที่ว่าเพิ่นรู้เพิ่นก็รู้อยู่ดอก
ครับ
ครับ
เพิ่นฟังเสียงเพิ่นก็ฮู้อยู่
แค่ยินเสียงก็
เอฟ ซี เพิ่นน่ะจำเสียงได้
แม่น
ได้ยินแต่เสียงก็จำได้เพิ่นว่า
อืม
บ่ต้องให้เห็นตัวเห็นตนจำแต่เสียงได้ยินเสียงก็จำได้แล้ว
อ้าวบ่บอก
อืมคือว่าก็นี่ล่ะดีอย่างหนึงเพราะว่าเพิ่นก็จำเสียงได้ญาติโยม
พระนิรนาม
อืมถ้านี่ละน้ำ
ผู้เพิ่นนั่นจำเสียงได้คือว่าเพิ่นก็ได้
จำเสียงได้หลายครับเม่นมาก
ว่าแต่
แล้ววันนี้เป็นเป็นจังซี่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่
วันที่ห้าครับ
ที่สี่
ที่สี่ที่ห้าที่หกเนาะความหมายที่รู้แน่ชัดกะวันที่หกเนาะ
ครับรู้นี่คือว่าวันที่หกนี่รู้ครับเพราะว่าขอเรายามแรง
โอ้ขอเรายังมื้อแรงแล้ววันที่
ขอมื้อนั้นก็คือ
วันที่หก
วันที่เจ็ดจังสิได้บอกเพิ่นว่า
วันที่เก้า
วันที่เก้า
เราสิได้ได้วันที่หกแต่ว่าเราสิมาบอกเนี่ยวันที่เก้า
แม่นเพราะว่าอย่างที่ได้ปุ๊บก็สิต้องรอถามมาเลขสิไปแบบใดมาแบบใด เลขสิอยู่บ่อยู่เลขสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
ครับ
ทุกงวดสิถามจังซั่น
อืม
ตั้งแต่ได้มา
รอวันที่เก้าเนาะครับเนาะ
ครับ ตั้งแต่ใดมา เลขก็สิมีแค่สามตัวกับสองตัวแค่นั้นเลขผู้เพิ่นให้
ครับเพิ่นบ่ให้หลายเนาะ
แม่นที่บ่มีเกินนั้น
ตัวเนาะครับเนาะ
บ่มาลักจากใจ
ครับที่บ่มีเกินนั้นเลขที่ว่าปู่เพิ่นให้
ครับ
ก็คือได้รถเนาะ
ครับ
โชคดีเพิ่นเพิ่นบ่ให้คนไปสับสนหลาย
แม่น
สับสนเนาะบ่ได้สับสนเลย
ผู้บ่สับสนดอกครับผู้เพิ่นรู้เพิ่นก็รู้อยู่
อืมผู้เพิ่นรู้ก็ตุ๊บเลยล่ะ
เห็นบ่จังว่าถึกพากันถึกกันอยู่นั่น
อืมเพิ่นรู้อยู่นี่เด้ซุ่มเขาเจ้านั่นเขาเจ้าเซียนเนาะ
มีผู้หนึ่งไปซื้อลอตเตอรี่ ปู่ไปบอกฮอดเฮือนเลย
อืมอยู่ไสล่ะเจ้า
ซื้อเล่นๆที่หกเจ็ดแสนพะนะโอ้คนมีเงิน
มีซื้อเล่นบ่
เรื่องเว้าทาง
โอ้ยอย่าว่า
ซื้อเล่นๆได้หกเจ็ดแสนพะนะ
หกเจ็ดแสน
แล้วขึ้นรถไปเลย
ซื้อเรียนซื้อดอกว่าซั่นบ่
ดึงลอตเตอรี่ไปพร้อมเมืองอยู่แก่ล่ะดึงลอตเตอรี่ไปพร้อมอันผู้ขายลอตเตอรี่ขอเมืองก็บ่ให้เมืองดึงดึงดึงแล้วแล้วนะ
ไม่ ซื้อจริงๆนี่บ่เป็นนั่นสิบล้านยี่สิบล้าน
บ่ว่าแล้ว
โอ้คนมีเงินเป็น
พระเจ้าเคยถึงหลายหลายงวดแล้วพระเจ้าเคยถึงหลายแล้วที่ว่าเงินเบิดคือว่าล่ะแม่น <laughs> อ๋อสันเงินเบิดแล้ว
วาสนาไผมันเนาะวาสนากิน
เอาเหรอทางอื่นเพิ่นไปมื้อใดจังไดบัดนี้บ่
ทั้งอื่นบ่ทั้งอื่นบ่มีกำหนด
ยังบ่ทันได้
เอาเพิ่นได้ปล่อยอยู่บ่
ครับยัง
ทางพุ่น
ครับยังครับ
เรื่องดอนผู้
แต่ว่าคิดคิดว่าจะปล่อยอยู่
ดอนพุตา
ผู้ตาก็ยังบ่ว่าจังได
ต้องใกล้ๆมันนะครับสิบกว่าพุ่นเด้
คิดว่าจะปล่อยอยู่นั่นล่ะคิดว่า
ดอนผู้ตาปล่อย
ครับปล่อยแน่
ปล่อย
ดอนผู้ตามาแน่
โอ้ย
ครับเพิ่นก็สิปล่อยอยู่นั่นล่ะดอนปู่ตาเนี่ย
อยู่บ่อันบ่แม่นโอ้โห
คิดว่าคิดว่าจะปล่อยอยู่นั่น
ว่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นบ่น่าจะบ่น่าบ่น่าจะปล่อยหรือสิปล่อยก็อาจสิเป็นทางลับๆแล้วก็บ่ฮู้แต่ว่าคิดว่าบ่น่าจะนะพอคุยกับเมื่อนั้นคุยกับอันผู้เพิ่นขออยู่เพิ่นก็บอกว่าโอ้อาจสิงวดนี้อาจสิบ่ทันนั่นอาจสิพักไปสักระยะหนึงว่าซั่นเนี่ย
คิดว่าพักเหงาหั่นบ่
อืม
เอาครับ
พักยาวก็ได้
บ่เป็นหยังเนาะ
อืมก็แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่เพิ่นเอาครับคอยเบิ่งไปพิจารณาไปเพราะเป็นแนวทางเนาะเพราะว่าหม้องใดก็ได้
ครับ
แม่นเป็นแค่แนวทางนะ
ครับ
เราบ่ได้เน้นว่าต้องซื้อตัวตัวนั้นตัวนี้หรือหม่องนั้นหม่องนี้
ครับ
นะให้เพิ่นเลือกเลือกเอาเบิ่งเอาคิดพิจารณาเอาว่าง่าย
อืมทุกอย่างให้วิเคราะห์เอาไง
ๆครับว่าเป็นแค่แนวทางบ่มีไปรู้ม่อมก็บ่รู้ดอกว่ามันออกตัวใดแต่ที่เพิ่นบอกมากก็คือบอกตามที่เพิ่นบอกแค่นั้น
เฮาก็บอกบอกตามที่
ครับ
บอก
ตามตามที่
ตามที่เพิ่นบอกมาแล้ว
ภูมิตามภูมิ
ไอ้ไอ้ลูกลูกรู้นี่ลูกบ่รู้แต่ลูกรู้นี่ลูกก็ทุ่มคือกัน
เอาเดียวด้วย
ทุ่มคือกันนะแต่ว่ารู้ว่ามันออกตัวใด
รู้เลย
ที่เว้าไปที่เว้าไปอันนั้นไปนะคือว่าเว้าตามที่เพิ่นเว้ามาแบบนั้น
ผู้เพิ่นวางไว้ก็วางสั้นที่
ครับ
อืมคือภูมิเพิ่นบอกว่าอย่างสั้น
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นก็ว่าซั่นแหล้วเพิ่นให้มาเนาะ
เพิ่นว่าไปจังไดก็ว่าไปตามเพิ่นว่าเนาะ
เห็นบ่ได้แล้วเพิ่นให้ก็ต้องเอาเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้คือว่านั่นล่ะ
ก็โอเคตัวเฮาก็ให้
ครับ
เอาเรา
อืมพักผ่อน
พักผ่อนก็ได้แล้วเนาะ
แม่นแม่น
นะจังจัง
ครับ
สละครับ
ครับ
ก็กราบลาเพิ่นตัวเฮาก็ได้
กราบลา
ครับครับ
แต่ทีนี้มาเรื่อยๆอยู่ดอก
มาเลยครับ
มาให้พอร่วมกันที่เรามากันมาเที่ยวเขาเที่ยวออกมาแต่เช้า
โอ้เพิ่นมาเลย
ครับมาจังซี่ล่ะฮอดพุ่นล่ะหมู่บ้านนี่ฮอดทุ่มหนึง
เขาก็ฮู้อยู่
เราบ่ได้พาไว้
ก็บ่พัก
ทุกมื้อว่าบางมื้อก็สามทุ่มก็มี
อืม
โอ้เมื่อย
เขาก็ฮู้
ต้องขอเวลาพักผ่อนนำแหล้ว
ครับ เพราะว่าก็สิเฮ็ดจังได๋ล่ะเพราะว่าทางไกลจังซี่
ทางไกลเพิ่นมา
เก่งใจเพิ่นเพิ่นอุตส่าห์ดันด้นมาเนาะ
แม่นนั่นแหละนั่นแหละได้ตนเพราะว่าเพิ่นอยากมาเห็นอยากมานั่น
ว่าอยู่ดีมีแห้งบ่ปลอดภัยบ่
ได้ในยินข่าวว่าได้เหล็กไหลผู้ใดเอามามอบผมได้ยินข่าว
เล็กไรอยู่ไสครับ
เหล็กไหลว่ามีผู้เอามามอบให้พระอาจารย์มีบ่
เล็กไรในฝันบ่
เด็กเลยในฝัน
เออในฝันบ่
กับลูกแก้วนะ
อ๋อในฝันครับในฝัน
โอ้ในฝัน
โอ้ปูปูปูให้บ่ครับ
ครับ
อ๋อครับ
อืมอืมอืม
โอ้ให้ในฝันครับผมให้ในนิมิตครับผมครับ
โอ้ไปได้ยิน
ครับผมครับ
อ๋อเดี๋ยว
โหดีพอแจ้เนาะ
เวลาเนี่ยหูดีแท้
บ่ดีเฮ็ดติ
เอ็นได้ยินว่ามีจริงว่ะ
เออครับผมเออมีกิ่งกับพ่อได้แบ่งครึ่งทีนะ
อันนั้นไม่หรอกว่า
นี่จริงเพิ่นแบ่งครึ่งไงติ
อาจารย์เราพักผ่อน
บ่แล้วข่อยก็มีอยู่เราไปแบ่งแบ่งแบ่งครึ่งหนึงบ่
ไม่เอาไม่เอา
เอ็นย่ามันอะไรวะย่ำย่ำเขาเชื่อมไหมย่ำเขาเชื่อมเล็กว่ะ
นั่นดิมาหิมาแบ่งในตรงซอยเนี่ยคนละครึ่งเล็กไหล
ครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ก็สิได้ยินแหล้วเนาะ อาจารย์เพิ่นบอกแล้ว ว่าให้อดใจรอจักหน่อยก่อนก็มันบ่ทันได้ได้ ก็สิได้ประมาณวันที่หกที่เจ็ดที่หก แล้วเลขสิออกตัวใด มันสิมาตัวใดเพิ่นก็สิพิจารณาเบิ่งอีกว่าแล้วแล้วเพิ่นก็สิปล่อยวันที่เก้า วันที่เก้า อดใจรอไว้สักนิดพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาฟังเข้ามาดู ช่องพงพารวย Channel กรุณาอดใจรอนะครับเด้อพี่น้องแม่ป้าพ่อลุงทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ก็สิอดใจรอไว้เพิ่นว่ายันยันพี่น้องบ่ได้ซื้อยันซื้อบ่ได้ยันมันเต็มเพิ่นว่าซั่นบ่อยากให้บอกชื่อบอกเสียง ซื้อวัดซื้อว่าอยู่ไสเพิ่นสิบ่ให้บอก อยากให้ได้ตั้งแต่เลขไปซื้อเพิ่นว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าวันที่หกนี่คือสิได้ดอกว่าซั่น ปู่เพิ่นสิมาบอก แต่ตัวเราเองเราก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าปู่ปู่มาบอกเพิ่นก็เลยว่าในวันที่หกที่เจ็ดนี้ เพิ่นก็วันที่แปดหรือที่เก้าเพิ่นวันที่เก้านี่เพิ่นก็สิปล่อย ญาติโยมปล่อย เอฟ ซี ทุกท่าน ที่อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไทยอยู่นอก ทุกคนต้องติดตามช่องผมพงษ์พารวยนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หลายๆ ถ้าผมปล่อยคลิปลงไปถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่มันสิบ่เด้งขึ้นง่ายเด้ออาจสิช้า อาจสิบ่ทันเวลาไปซื้อไปหา นะครับเด้อ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมและกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้าผมสิมาลงให้ใหม่เนาะพี่น้องทุกคนทุกทุกทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ